มาถึง เก็บขอบตรงนี้เราก็จบแถวเหมือนเดิม จบแถวเหมือนเดิมขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง ก็คือทำ x ตรงนี้ทำ x 1โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ทำ x ทำ x ลงตรงนี้ เราแค่ โซ่หนึ่ง ทำ x คือไม่ได้ทำ F เปลี่ยนจาก F มาเป็น x แบบนี้ค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ x ลงตรงนี้ โซ่หนึ่งแล้วก็ x ลงตรงนี้สลับ แบบนี้นะคะเก็บขอบไปให้จนถึงตรงที่เรา จะติด แม่เหล็กตรงนี้เราก็เดี๋ยวมาดูอีกที เราจะมา เก็บขอบกันนะคะอันนี้เราก็จบแถวแล้วเราก็จะทำโซ่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็น x หนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเสร็จเราก็ข้ามมาเหมือนเดิมค่ะมาลงตรงนี้ ทำ x นะคะแถวก่อนเราจะทำเป็น F แถวนี้เราจะทำเป็น x x 1ไปขอโทษหลง ทำ x ค่ะ x ไม่ต้องพันหัว แบบนี้นะคะโซ่หนึ่ง x 1โซ่หนึ่ง x 1แบบนี้ นี้คือแผ่นรองนะคะ เราก็ถัก เราก็จะมาร์กตรงกลางไว้แล้ว เราจะถัก แบบนี้ไป จนถึงตรงจุดที่เรามาร์ก โซ่หนึ่ง นี่นะคะ จุดกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้คือเราจะใส่แผ่นคือตรงนี้คือเราจะเว้น3ช่องเลยนะคะ3ช่องคือ6หลักที่มาร์กไว้นี้คือตรงกลาง แล้วก็จะนับไป3ช่องตรงนี้ เราจะถัก x ไปเลยนะคะลงช่องนี้ด้วยนะ ถัก x ลงช่องนี้เลยค่ะ แล้วเราจะถักทับ แผ่นไปเลยนะคะ แบบนี้1ครั้งเราจะถักทั้งหมดไป6หลักนะคะ2 3 4 5 6แบบนี้ค่ะ เนี่ยเราจะถักติด ไปเลยนะคะนี่ เสร็จแล้วเราก็จะถัก โซ่หนึ่ง เก็บขอบเก็บเชือกไปด้วย x 1ครั้ง โซ่1ครั้ง x 1ครั้ง วนไปจนถึง มุมด้านนี้เราก็มาร์กไว้ด้วยเหมือนกันนะคะมุมด้านนี้ ถักมาจนถึงมุมนี้เราก็จะไปใส่แผ่นนี้อีกทางด้านนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บขอบไปจนถึง ตรงที่เราจะทำ ใส่แผ่น อีกด้านหนึ่งนะคะแผ่นรองแม่เหล็กกระดุม ถักโซ่1 x 1ไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็ถักมาจนถึง ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ ถักอ้อมด้านข้างมาจนมาถึงตรงข้ามกันแบบนี้ อันนี้ฝั่งนี้ยายรุน ทำเป็นรูปหัวใจแต่ยายรุนไม่ได้สอนไว้เนาะ ยายรุนสอนแบบง่ายๆไปก่อนคือทำลายตะข่ายอย่างนี้ไปเลย มาถึงจุด อันนี้ยายรุนไม่ต้องมาร์คเพราะตรงนี้มันตรงกลางอยู่แล้วนะคะเราก็จะเว้น3ช่องนี้3ช่องนะคะตรงกลางเพื่อที่จะติดตรงนี้ แบบนี้ จิ้มริมๆเลยค่ะ6หลัก ช่องหนึ่งก็มี2หลัก เราจะได้6หลักนะคะ แบบนี้6สุดท้าย พยายามจะจิ้ม ตรงริมๆแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แล้ว2ฝั่ง เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่หนึ่ง เว้นตรงช่องนี้พอดีนะคะ ทำ x โซ่หนึ่งเว้นหนึ่ง นี่ไปแบบนี้เลยค่ะเหมือนเดิม เราก็ถักมาจนถึงมุมนี้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะถัก เก็บ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง เราจะทำเหมือนเดิมนะ เราจะทำแบบนี้อีกแถวหนึ่งนะคะ x 1โซ่1อย่างเงี้ยเราจะทำอีกแถวหนึ่ง เราจะทำขอบแบบนี้ขึ้นไปอีก1แถวนะคะเพื่อนๆ x 1โซ่1แบบนี้ค่ะ ทำอีกแถวหนึ่งนะคะ x 1โซ่1แบบเนี้ย โซ่1แล้วก็ x ทำอีกแถวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแถวถัดไปเราจะมาเก็บขอบด้วยการทำ C นะคะเพื่อนๆเก็บขอบด้วยการทำ C C ก็คือไม่ต้องทำ x แบบนี้ ขอโทษแถวต่อไปเราจะทำ x หมดเลยทำ x ไปหมดเลยค่ะแล้วค่อยทำ C ขอโทษค่ะ นี่เราจะได้ขอบแบบนี้นะคะ ทำไปอีกแถวหนึ่งค่ะ เราก็เก็บมาได้2แถวแล้วนะคะ x 1โซ่1เว้นมาแบบนี้ได้2แถวแถวต่อไปแถวสุดท้ายเราจะถัก x อย่างเดียวค่ะ แถวนี้เราจะทำ x ถัก x ไปทุกหลักเลยตรงช่องนี้ด้วยนะคะตรงช่องที่เป็นโซ่1เนี่ย ตรงช่องที่เป็นโซ่1เราก็ถัก 1x แบบนี้นะคะ เราจะไม่มีโซ่หนึ่งแล้ว ตรงโซ่หนึ่งนี้เราก็ลงไปเลย แล้วก็บนหัวหลักนี้ นี่ค่ะเราถัก x ลงทุกหลัก ตรงช่องโซ่หนึ่งเราก็ทำ x เหมือนกัน แล้วก็ บนหัว x นี้ นี่ค่ะทำไปบนทุกหลักเลยตรงช่องโซ่หนึ่งอย่าลืมนะคะตรงช่องโซ่หนึ่งด้วยนะ ก็นับเป็นหนึ่งหลักเหมือนกันแล้วก็ลง บนหัว x แล้วก็ลงบนโซ่หนึ่ง เก็บขอบไปแบบนี้ ให้จบถึงตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยค่ะถัก x อย่าลืมลงทุกหลักนะคะตรงโซ่หนึ่งด้วย เก็บขอบ แถวสุดท้ายด้วยการทำ C C คือแทงลงไปเส้นหลังแบบนี้แล้วก็ ดึงขึ้นมาลอดผ่านแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เราจะเก็บไปทุกขอบทุกหลักเลย แบบนี้นะ C ติดแผ่นกระดุมแม่เหล็กเสร็จแล้วเราก็จะเอา กระดุมมาติดนะคะ เพื่อนๆการติดกระดุมแม่เหล็กเราก็จะทำแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ ก็จะมีแผ่นรองอันนี้อีกอันหนึ่ง มาใส่ลงไปตรงนี้ นี่ค่ะ ข้างนี้ก็จะเอาตัวผู้ เราจะมีตัวผู้ตัวเมียนั่นแหละ แบบนี้ แผ่นรอง แบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ค่ะ เราถักสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาต่อ โดยการเย็บนะคะ ยายรุนจะเย็บ ตรงนี้เลย ค่ะ เพราะว่ายายรุนชอบเอาเย็บตรงขอบเลย บางคนก็อาจจะเย็บเข้าไปข้างในแบบนี้ นะคะ เย็บเข้าด้านในแบบนี้ แบบนี้ แต่ยายรุนจะเย็บบนขอบนี้เลยนะยายรุนชอบแบบนี้นะ ชอบความแบบ พลิ้วๆอ่อนไหว นี่ก็จะเย็บเลยค่ะ เพื่อนๆคงจะเย็บเป็นกันนะคะ คงจะเย็บเป็นกันทุกคนแหละ คือเราก็ใช้เข็มแบบนี้ เย็บลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที เสร็จแล้วเราก็จะเก็บเชือกด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ สอยเข้าไปแล้วก็ตัดลนปลายให้เรียบร้อยค่ะ ได้ข้างหนึ่งเราก็จะมาไล่สายนะคะ ไล่สายอย่าให้มันบิดนะคะ อย่าให้มันสายมันบิดนะ เราก็จะมา ร้อยเย็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ร้อยเข้า นี่เราก็จะมี มาร์กจุดไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บฝั่งนี้อีก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกระเป๋าใบนี้ ใส่สายเรียบร้อยแล้วค่ะ